ทีนี้นะคะก่อนที่เราจะเริ่ม render เลยเนี่ยเราก็มาดูก่อนว่าสไตล์แต่ละสไตล์ที่เราต้องการจะ render เนี่ยมันมีหน้าตายังไงนะคะเราสามารถที่จะเช็คได้เลยจาก viewport ตรงนี้นะคะมาที่ default shading นะคะ มันก็สามารถเปลี่ยนเป็น รูปแบบอื่นๆได้มากมายเลยนะคะ แบบนี้ก็มีนะคะ color แบบนี้ก็ได้ hidden line ก็มีนะคะ clay ก็ได้ อ่าแบบนี้ก็มี ส่วน stylist นะคะก็จะมีทั้งอ่าเป็นแบบนี้นะคะ อ่า color pencil ink นะคะ color ink acrylic หน้าตาอย่างนี้นะคะ pastel หน้าตาอย่างนี้ ก็ แบบนี้นะคะหน้าตาแบบนี้ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูการ render นะคะว่ามันสามารถตั้งค่าเป็นรูปแบบไหนได้บ้างนะคะ ก็ก่อนอื่นเนี่ยที่จะ render การตั้งค่ากันนะคะก็กด Ctrl บวก A นะคะ ให้เลือก ทุก model ทั้งซีนนี้นะคะจากนั้นมาที่ Modify แล้วก็มาที่ตรงแถบสีนะคะเราจะเปลี่ยนจากสีอื่นๆเนี่ยให้เป็นสีดำทั้งหมดนะคะจากนั้นกดโอเค อ่าแล้วก็มาที่ Rendering นะคะ Render Setup ทีนี้ตัว Corona เนี่ยเราจะเปลี่ยนมาเป็น ตัวนี้นะคะ Hardware Render ตรงนี้ อ่าก็ให้ทำการตั้งค่าหน้ากระดาษให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ตรง Renderer ตรงนี้มาคลิกได้เลย อ่าเราจะมาปรับที่ตรง Visual Style ตรงนี้นะคะเมื่อกี้เบื้องต้นเนี่ยเราก็ได้ทำการทดลองแล้วนะคะว่ามันมีหน้าตาแบบไหนบ้างนะคะที่ Viewport อ่ามันจะมีเป็น Realistic นะคะ Shade นะคะเป็น Clay นะคะเป็น Ink Color พวกนี้ที่ได้ปรับไปเมื่อกี้นะคะอ่าเดี๋ยวจะลองเป็น Pastel ดู อ่าแล้วก็ทีนี้ในการปรับนะคะนอกจากจะปรับ Pastel ได้แล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะเลือกมาปรับตรงนี้ได้นะคะเป็น Edge นะคะก็คือเป็นเส้นขอบต่างๆนะคะที่อยู่ใน model หรือว่าจะเป็น texture นะคะมันก็อยู่ใน model ทั้งหมดนะคะหรือว่าตัวนี้ก็เป็นความโปร่งใสของพวกกระจกพวก ความโปร่งใสของหน้าต่างพวกเนี้ยนะคะ อ่าแล้วก็ตรง Scene Light นะคะมันก็จะเป็นการ render ที่เราได้ทำการจัดไฟไปนะคะเดี๋ยวเราจะลองทดสอบให้ดูก่อนในเบื้องต้น แล้วก็ตัวนี้นะคะ Shadow ก็เลือกไว้นะคะเป็นเงา Reflection ก็เลือกไว้นะคะ ตัว นี้ก็เลือกไว้เหมือนเดิมปกตินะคะ ไม่ต้องปรับอะไร ที่เราจะปรับนะคะ จะมีตรง Pastel ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงทางด้านขวามือตรงนี้ แล้วก็ตรง Scene Light ตัวนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวจะลอง render ตัวแรกก่อนเป็น Pastel นะคะ กด render ได้เลย กด Continue นะคะ แล้วก็กด Continue ก็เดี๋ยวรอทำให้มัน render ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เป็นที่ร้อยก่อนนะคะ จนกว่ามันจะเสร็จสิ้น ภาพที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราลองมาเปลี่ยนจาก Scene Light เป็น Default Light นะคะ เรากด Render ดู ผลที่ได้ก็คือภาพเนี่ยค่อนข้างที่จะสว่างนะคะ เหมือนหน้าจอ Viewport ตรงนี้เลย อย่างที่บอกค่ะ ถ้าเราเลือกเป็น Scene Light มันก็จะเป็นการตั้งค่าพวกแสงนะคะ แล้วก็ render ตามแสงที่เราได้ตั้งค่าไว้ แต่ถ้าเป็น Default เนี่ย มันก็จะเป็นแสงที่เป็นตาม Viewport ตัวนี้เลยนะคะเดี๋ยวจะลองอีกสักหนึ่งตัวนะคะ เป็นตัวนี้นะคะ Text แล้วก็ลอง render ดู อันนี้ก็คือผลที่ได้นะคะ เดี๋ยวจะลองปิดตัว พวกนี้ออกก่อน อันนี้ก็ ไม่มีทั้ง texture นะคะ ไม่มีทั้งความโปร่งแสงของกระจกนะคะ แล้วก็ไม่มีพวกเส้นตามพื้นผิวพวกนี้มีแต่เส้นขอบรอบนอกนะคะอ่ะเดี๋ยวลองมี texture นะคะ มีทานพวกนี้ อ่ะแล้วกด render ภาพที่ได้ก็จะออกมาแบบนี้นะคะ แล้วทีนี้เราสามารถที่จะ ปรับภาพทั้งหมดเนี่ยให้เป็นสีขาวได้นะคะ ก็ให้กด Ctrl A แล้วกด M นะคะ เราก็เลือกสล็อต ที่ไม่ใช้นะคะ ก็กด delete จากนั้นนะคะเราก็มาปรับสีให้เป็นสีขาว แล้วก็ใส่ไปที่ model ทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวจะลอง render อีกครั้งหนึ่ง อันนี้ก็คือภาพที่ได้นะคะ ก็จะเป็นสีขาวทั้งหมดเลย แล้วก็จะมีเส้นขอบรอบนอกทั้งหมดนะคะ